เดี๋ยวเรามาดูการสร้างเพจกันนะครับว่าเขาสร้างกันยังไง อันดับแรกเลยเนี่ยไปที่โคมครับตรงนี้ คลิกเข้าไป แล้วก็เข้าไปบัญชีโคมสักบัญชีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่เฟซของเราครับ เปิดเฟซของเราขึ้นมา อันนี้คือเฟซของเราครับ แล้วเราก็ไป เปิดครับ ตัวนี้ 9 จุดตัวนี้นะครับ 9 จุดมุมขวาบนเนี่ย คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง ก็จะเห็นคำว่าสร้างครับ สร้าง แล้วก็มีเพจตรงนี้นะครับ สร้างเพจ หรือใครจะมาตรงนี้ก็ได้นะครับ มีเพจตรงนี้ คลิกเข้าไป ตึ้ง มันก็จะมีสร้างเพจใหม่ตรงนี้ เห็นไหมครับ สร้างได้2ทางครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกที่สร้างเพจใหม่ครับ เมื่อคลิกมาแล้วเขาก็จะให้ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อเพจ เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ชื่อเพจของเรา อ้าว ผมสมมติว่าผม สร้างชื่อ ผู้กองยุทธ ตั้งชื่อนี้เลยนะครับ หมวดหมู่ก็ เรา ทำอะไรล่ะนะ เราก็ต้องดูว่าหมวดหมู่มันเป็นยังไง วิธีการหาหมวดหมู่นะฮะ พิมพ์สมมติว่าพิมพ์กอไก่เข้าไปเนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นหมวดหมู่ขึ้นมาแบบนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าหมวดหมู่ของเราอยู่อะไร ถ้าเกิดสอเสือมีไหมครับนะสอเสือก็อย่างนี้ ของผมเนี่ยนะครับ เคยไล่ไปเรื่อยๆโดยซ้ำไปนะครับ ว่ากอไก่ขอไข่คอควายไปเรื่อยฮะ แต่ทีนี้ของผมหาอยู่แล้วนะครับโค้ช เนี่ยฮะสระโอโค้ชมาแล้วครับ ผมก็คลิกเลย ตึ้ง ของคุณก็หาหมวดหมู่ให้เจอแล้วกันนะครับ คำอธิบายเพจของเราเนี่ยใช้ทำอะไร ย้อนกลับมานิดนึงถ้าพอผมตั้งชื่อปั๊บเห็นไหมครับ พอตั้งชื่อปั๊บเนี่ยชื่อมันจะมาขึ้นตรง ด้านขวามือตรงนี้นะครับ มันจะแสดงให้เห็นเลยว่าชื่อเพจเราตรงนี้ เวลาหมวดหมู่นะครับโค้ช มันก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยครับ ชื่อหมวดหมู่ ทีนี้คำอธิบายครับ ผมก็จะบอกว่า สอนทำ ออนไลน์ สอน สร้าง ตัวตน บนโลก ผมบอกว่าสอนทำออนไลน์ สอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะผู้สูงวัย ผมเน้นไปที่ผู้สูงวัยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราลงแล้วเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเนี่ยเห็นไหมคำอธิบายมันจะมาขึ้นตรงนี้ นี่เรามองเห็นได้เลยนะมีชื่อมีหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มีคำอธิบาย หลังจากนั้นเขาก็จะให้กดสร้างเพจครับ เราก็กดสร้างเพจเลย เมื่อกดสร้างเพจแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นอีก2คอลัมน์ให้เราได้ใส่ได้จัดการนะครับนั่นก็คือรูปโปรไฟล์ตรงนี้ครับเราก็ใส่เลยรูปโปรไฟล์บวก นี่ รูปโปรไฟล์เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วไปดูครับว่า ที่ไหน รูปโปรไฟล์ผมเตรียมรูปนี้ไว้นะครับผมเตรียมรูปนี้ไว้ผมก็ใส่เลย รูปโปรไฟล์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะพอดี หลังจากใส่รูปโปรไฟล์แล้วเราก็ใส่รูปหน้าปก รูปหน้าปกก็เตรียมไว้เช่นเดียวกันนะครับรูปหน้าปกเนี่ยจะเป็นขนาด 820 x 312 นะครับผมเอารูปนี้ คลิก Open เห็นไหมครับพอเราใส่รูปโปรไฟล์กับรูปหน้าปกเห็นไหมมันก็จะมาขึ้นตรงด้านนี้เลยนะครับ นี่คือรูปหน้าปกอันนี้คือรูปโปรไฟล์ เมื่อเราตรวจดูเรียบร้อยว่า โอเคนะถูกต้องทุกอย่างนะครับเราก็บันทึกตรงนี้ พอบันทึกนะครับเขาก็บอกว่าให้เชื่อมต่อกับ Facebook ของคุณเข้ากับ WhatsApp ไอ้ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ ถ้าใครมี WhatsApp แล้วก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่มีผมก็ปิดไปก่อน เขาก็ถามอีกว่าแน่ใจไหมต้องการออกครับออกครับ แล้วเราก็จะได้เพจมา1เพจอันนี้คือเพจของเราผู้กองยุทธแต่ เพจนี้ยังไม่สมบูรณ์ครับเพราะว่ายังไม่ได้ตั้งค่านั่นเอง ผมอยากจะให้ไปดูการตั้งค่าครับง่ายๆ อันดับแรกเลยเนี่ยคือปุ่มตรงนี้ครับ เพิ่มปุ่มการดำเนินการเนี่ยคลิกเข้าไปครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็จะมี ปุ่มดำเนินการเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ให้เราเลือก แต่ที่ ใช้กันอยู่ประจำนะครับนะโทรเลยนะครับติดต่อเราส่งข้อความ หรือ เรียนรู้เพิ่มเติม หรือจะให้ลงทะเบียนก็ได้ครับถ้าเกิดว่าจะให้ลงทะเบียนได้เลยเนี่ยปุ่มเหล่านี้เนี่ยสามารถเพิ่มได้ตรงนี้แต่ผมจะเพิ่มตรงนี้นะครับ ติดต่อเรา นี่ผมจะเพิ่มติดต่อเรา นะครับปึ้ง ติดต่อเราตรงนี้นะ เขาให้ใส่เว็บไซต์ครับให้ใส่เว็บไซต์ผมก็จะใส่เว็บไซต์ผมก็ไปเปิดเว็บไซต์ผมจะเอาลิงก์นะครับ เว็บไซต์ของผมนี่นะครับผู้กองยุทธ .com ครับผมก็เอานี่เลยคัดลอกลิงก์ แล้วเสร็จแล้วผมก็มาใส่ที่นี่ วาง อันนี้คือติดต่อเราผมก็ใส่ชื่อเว็บไซต์ผมไปผมบันทึกปึ้ง บันทึกเสร็จนะครับ เรา จะได้ตรงนี้ครับเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยปุ่มไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเราก็ มันจะเป็นปุ่มติดต่อเราเห็นไหม อันนี้แก้ไขเนี่ยหมายความว่าเราเป็น เจ้าของเพจนะครับเราจะมองเห็นแต่ถ้าเกิดว่าในมุมมองของ คนที่ไม่ใช่เจ้าของเพจนะครับก็จะเห็นแค่ติดต่อเราเท่านั้น แต่ถ้าใครไม่มีเว็บไซต์นะครับปุ่มติดต่อเราตรงนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ครับ เราก็ไปดูครับแก้ไขปุ่มเลย ถ้าไม่มีเว็บไซต์นะครับก็ให้ใส่ตรงนี้ครับ ส่งข้อความไปก่อนเพราะว่าคนที่มาเข้ามาดูเพจเราแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่ติดต่อเราส่วนใหญ่เขาก็จะไม่โทรนะฮะจะใช้โทรเลยก็ได้ครับแต่ผมว่าใช้ส่งข้อความดีกว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะใช้ inbox กันส่วนใหญ่นะครับก็คลิกไปที่ส่งข้อความ ส่งข้อความปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะถามนะครับให้เราเนี่ยตั้งคำถามว่าลูกค้าเขาจะถามว่าไงบ้างอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ตั้งคำถามครับให้ลูกค้าเขาถามมาเองผมก็ คลิกกากบาททิ้งไปแล้วผมก็บันทึกนะครับบันทึกตรงนี้ ปึ้ง พอบันทึกเสร็จนะครับตรงเนี้ย เขาก็จะเปลี่ยนเป็นส่งข้อความเห็นไหมครับเป็นปุ่มส่งข้อความไปแล้ว นี่อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีเว็บไซต์ก็ใช้ปุ่มส่งข้อความหรือนะครับอยากจะใช้ ปุ่มโทรเลยนะครับผมจะแก้ไขให้ดูนะครับถ้าใช้ปุ่มโทรเลยก็คลิกไปที่ปุ่มโทรเลย พอปุ่มโทรเลยเนี่ยนะครับเราก็ต้องใส่ เบอร์โทรศัพท์ของเราเป็นประเทศไทย ประเทศไทยแบบนี้ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ ก็ตัดศูนย์ออกไปนะครับแล้วก็บันทึก มันก็จะเป็น ปุ่มโทรเลยเห็นไหมครับ ได้หมดนะครับแต่ผมขออนุญาตนะครับผมจะใช้เป็น ปุ่ม ติดต่อเรานะครับ ผมก็จะใช้ปุ่มติดต่อเรา โดยใช้เว็บไซต์ของผมเองนะครับ บันทึกครับ อันนี้ก็ จะเป็นการ แก้ไขปุ่มติดต่อเรานะครับ หลังจากที่แก้ไขตรงนี้เรียบร้อยแก้ไขปุ่มเรียบร้อยนะครับเราก็จะไปแก้ไขตรงนี้ครับ สร้างชื่อผู้ใช้ อันนี้สร้างชื่อผู้ใช้ คลิกเลยครับ สร้างชื่อผู้ใช้ตรงนี้หมายความว่าอย่างไรครับ ชื่อผู้ใช้ตรงนี้ก็คือตรงนี้แหละครับเนี่ย เห็นไหมฮะ facebook.com/ ผู้กองยุทธแล้วก็มีตัวเลขแบบนี้แต่ถ้าเราอยากจะใช้ให้มันจำง่ายๆนะครับเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับเราก็ตั้งชื่อตรงนี้สมมุติว่าผมตั้งว่า โค้ชผู้กองยุทธ ให้นะครับก็กดคำว่าสร้าง ไม่สามารถใช้ชื่อนี้ได้นะครับไม่สามารถใช้ชื่อผู้ใช้ได้ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช้นะครับคือ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่า เฟซใหม่ไม่ใช่เพจใหม่เนี่ยนะครับ ถ้า ไม่มีผู้ติดตามถึง25คน เขาจะไม่ให้ตั้งชื่อแต่บางครั้งนะครับที่ผมตั้งให้ดูเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลายคนตั้งได้ โดยที่ไม่ต้องมีผู้ติดตามถึง25คนแต่ว่าเนื่องจากว่าเพจผมสร้างมาเยอะแล้วนะครับมันก็เลยต้องให้ คน25คนติดตามก่อนถึงจะสร้างได้อย่างนั้นเราก็ปิดไปครับไม่ต้องสร้างเอาไว้ครบ25คนเมื่อไหร่ค่อยมาสร้างครับตรงนี้ หลังจากนั้นครับเราก็จะไปจัดการตั้งค่าอื่นนะครับตั้งค่าอื่นโดยมาที่ตรงนี้ครับ แก้ไขข้อมูลเพจ แก้ไขข้อมูลเพจตรงนี้ครับคลิกเข้าไป เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็มาตั้งชื่อนะครับชื่อผู้ใช้ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้มันตั้งไม่ได้นะครับ คำอธิบายเราเขียนไว้แล้วนะครับสร้างไว้แล้วหมวดหมู่นะครับ โค้ช ถ้าเราจะเพิ่มหมวดหมู่เข้าไปได้นะครับได้ถึง3หมวดหมู่3หมวดหมู่สมมติผมเพิ่มมา ผมเพิ่มโฆษณาและการตลาดเข้าไปเนี่ยสมมตินะครับผมเพิ่มเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือเพิ่มเข้าไปอีกหมวดหมู่ก็ได้แต่เอาไม่เอาแค่2หมวดหมู่พอนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาดูครับติดต่อก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ เราก็ใส่นะครับ พิมพ์ไปไทย ก็ไทยก็คือบวก66รหัสประเทศนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์โดยตัดศูนย์ออกไปครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเบอร์โทรศัพท์คุณก็ติ๊กตรงนี้นะครับว่าเพจของฉันไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ แต่ถ้าเราทำธุรกิจเราก็ควรจะมีนะครับWhatsApp นะครับอันนี้ WhatsApp เมื่อกี้เนี่ยที่เราปฏิเสธไปนะครับไม่มีสมมุติว่าไม่มีเราก็ติ๊กว่าไม่มี ยกเลิกการเชื่อมต่อบัญชีผู้ใช้ WhatsApp ยกเลิกนะครับ เราไม่มี WhatsApp เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ ไปเพิ่มอีเมลก็เราก็ใส่ครับ อีเมลใส่เสร็จเรียบร้อยมาเพิ่มเว็บไซต์ครับเว็บไซต์เราอะไรเว็บไซต์ เมื่อกี้นี้เว็บไซต์ผู้กองยุทธนะครับผมลองใส่อีกก็ได้ครับเว็บไซต์ผู้กองยุทธ ลอง ผมก็ใส่เว็บไซต์ไป ว่าง เสร็จแล้วถ้าสมมุติใครไม่มีเว็บไซต์นะครับก็ติ๊กตรงนี้นะครับว่าไม่มีเว็บไซต์ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งนี้ ผมไม่มีหน้าร้านนะครับผมก็ ติ๊กว่าเพจของฉันไม่มีตำแหน่งที่ตั้งนี่ผมก็ติ๊กตรงนี้นะครับ พื้นที่ให้บริการก็ปล่อยว่างไว้เวลาทำการครับผมเปิดตลอด24ฮะอันนี้หมายความว่า ออนไลน์ครับเปิด24เลยหรือใครที่มีหน้าร้านนะเปิดเวลาเปิดเป็นเวลาเราก็ติ๊กตรงนี้เปิดเป็นเวลานะครับเวลาเท่าไหร่ว่าไป หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถใส่ ข้อมูลนโยบายความเป็นส่วนตัวได้นะครับตรงนี้ถ้าใครมีนโยบายความเป็นส่วนตัวก็มาใส่ที่นี่ ข้อมูลเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยตรงนี้เราใส่ประวัติเราได้นะ ประวัติหรือว่าใส่ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าเพิ่ม story ของเราเองหรือว่า story ของสินค้าได้ตรงนี้นะครับใส่ได้ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับช่วงราคาเราไม่มีครับ เราก็ออกจากตรงนี้ไปถือว่าเป็นการตั้งค่า ที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่หน้าหลัก กลับไปที่หน้าหลัก เราไม่เชื่อมต่อ เราไม่เชื่อมต่อกับ WhatsApp นะเพราะเรายังไม่มีเราก็จะได้เห็นไหมครับเราก็จะได้ เพจของเราซึ่งจะให้ดูครับว่าเห็นไหมการดำเนินการเนี่ยเสร็จ10จาก13เนี่ยตั้งค่าเพจของคุณให้พร้อมรับความสำเร็จเขาจะบอกเลยนะครับว่า เพจของคุณเนี่ยได้ตั้งเสร็จมาแล้ว10จาก13ขั้นตอนเรามาดูครับว่า มันอะไรที่มันยังไม่เสร็จนะเหลืออีก2ขั้นตอนตรงนี้และอีกนี้อีก1ขั้นตอน อีก2ขั้นตอนตรงนี้นะครับระบุข้อมูลและการตั้งค่าเราก็คลิกไปดูหน่อยครับว่ามันอะไร หมายเลขโทรศัพท์คุณต้องการให้มีการติดต่อทางโทรศัพท์หรือไม่อ้าวเมื่อกี้ใส่ไปแล้วนะครับลองดูนะครับเราก็ไปเพิ่ม หมายเลขโทรศัพท์ อ๋อเมื่อกี้คงไม่ติดนะครับ เราก็ใส่ใหม่ได้ครับเรามาตรวจเช็คได้ไทย นะครับ 955637428สมมติอย่างนี้นะครับ โอเค นี้ เรียบร้อย ปึ้ง เพิ่มโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับเหลืออะไรอีกนะครับเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนระบุข้อมูลและการตั้งค่าเรามาดูครับอะไร อะไรเอ่ย การตั้งค่าส่งข้อความอ๋อเชื่อมต่อ WhatsApp เราไม่เอา WhatsApp นะครับการตั้งค่าส่งข้อความ ตรงนี้ ดูจะเพิ่มเติมนี้ เราก็บันทึกไว้ ดำเนินการภายหลังได้ครับจะได้ไม่ต้องถาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดำเนินการ 11 จาก 13เขาบอกเหลืออีก 2 ขั้นตอนนะเหลืออีก 2 ขั้นตอนเรามาดูครับ ไอ้หนึ่งเนี่ยเราบอกไปแล้วว่าเราจะดำเนินการภายหลังเขาบอกแนะนำเพจของคุณ ดูครับ แนะนำเพจของคุณเขาบอกว่าเชิญเพื่อนอย่างน้อย10คนคุณสามารถเข้าถึงผู้คนใหม่ๆนะเชิญเพื่อน10คนก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรได้ตั้งค่าตามที่ เขาบอกนะคุณก็เชิญเลยครับเนี่ยเชิญเพื่อนตรงนี้ ดูเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วคุณก็ติ๊กเชิญทีละคนเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับไปเรื่อยๆแล้วคุณก็ส่งคำเชิญ ก็เชิญเลยครับอันนี้ผมยังไม่เชิญนะครับ ผมทำให้ดูเฉยๆนะเอาละ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณก็จะได้เพจที่พร้อมใช้งานเรียบร้อย พร้อมใช้งานแล้วครับตอนนี้พร้อมใช้งานแล้ว แต่ มันจะต้องมีเพจเขาเรียกว่าเพจมันต้องเคลื่อนไหวก่อนเราต้องสร้างโพสต์แรกขึ้นมาครับ โพสต์แรกแบบนี้นะครับการสร้างโพสต์ก็คือมาสร้างตรงนี้ กดสร้างนะ แล้วเราก็เขียนครับเราจะโพสต์รูปภาพเราจะโพสต์อะไรก็ได้นะครับ แต่ สมมติโพสต์ผมโพสต์ง่ายๆครับ ผมก็โพสต์แรกของผมนะครับยินดีต้อนรับสู่เพจผู้กองยุทธนะครับ ผมสอนการทำออนไลน์และการสร้างตัวตนโดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย เพราะผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ต้องการทำออนไลน์ แต่คิดว่าตัวเองมีอายุมากแล้วเกรงว่าจะทำไม่ได้ผมจึงขอเป็นคน ที่จะทำให้ความกลัวนั้นหมดไป เพราะถ้าผมทำได้ผมมั่นใจว่าทุกคนก็ต้องทำได้เช่นกันผมก็โพสต์นะสมมติอันนี้เป็นโพสต์แรกนะครับ ผมก็ เติมนิดหนึ่งครับเพิ่มลงใน เพจของคุณก็คือเพิ่มข้อความรับข้อความนะครับตึ้งผมคลิกรับข้อความ เพิ่มรูปนิดนึงนะครับ ผมก็เพิ่มรูป อะไร เราก็มาเพิ่มนะครับสมมติผมเพิ่มรูปนี้ไป ฮะ แบบนี้นะครับแล้วก็รับแล้วก็ส่งข้อความรับข้อความตรงนี้นะเรียบร้อยผมก็โพสต์เลยครับปึ้ง โพสต์มาแล้วครับนี่อันนี้คือโพสต์แรก แล้วเราก็ปักหมุดครับ ปักหมุดไว้ตรงนี้นะครับคลิกไปที่3ขีด3จุดนี้ แล้วก็บอกว่าปักหมุดไว้ด้านบนสุดของเพจนี่ตรงนี้นะครับคลิก ทำไมต้องปักหมุดครับเพราะว่าผมต้องการให้คนที่เขาเข้ามาแล้วเขาเห็นนะเขาเห็น เห็นก่อน เป็นการต้อนรับนะครับ เราก็ลอง refresh ดูครับ เห็นไหมครับมาแล้วครับโพสต์แรกของเรา นี่คือการสร้างเพจแล้วการตั้งค่าอย่างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็โพสต์แรกของเราก็เริ่มแล้ว ทีนี้ เพจเนี่ยนะครับพอสร้างปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ใช่สร้างแล้วก็ทำโฆษณาได้เลยนะครับคุณต้องทำให้เพจเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างน้อยสัก1สัปดาห์ก่อนได้ครับ ก็เลย คุณจะต้องทำ โพสต์นะครับทุกวันโพสต์เนี่ยก็มีทั้ง ในช่วงต้นๆเนี่ยนะครับผมอยากให้พวกเราเนี่ยนะครับหรือว่าให้เราเนี่ยสร้างโพสต์ที่มันเป็น value content มากกว่า เพราะว่าคนที่เสพ value content นะครับเห็นว่าเรามีคุณค่าเห็นว่าโพสต์นี้มีคุณค่าเนี่ยเขาก็จะแชร์ให้เขาก็จะมากดถูกใจเพจของเราติดตามเพจของเราอันนี้เป็นการสร้างเพจให้มีคนติดตามนั่นเองนะครับสำหรับการสร้างเพจและการตั้งค่าเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ครับ